หน้าสองร้อยสามสิบตั้งแต่ยัสสะปนะฉัทนตินางวาฉัทนิทกาวายถกัตถจิปติตาเยนะโอวสติเป็นต้นไป ฝ่ายเรือนคลังใดมีหญ้าสำหรับมุงหรือกระเบื้องสำหรับมุงพังไปในที่แห่งใดแห่งหนึ่ง หรือมีช่องในที่บางแห่งมีฝาเป็นต้น ที่มีฝนรั่วได้หรือมีทางเข้าแห่งสัตว์ทั้งหลายมีหนูเป็นต้นหรือปลวกขึ้นไปเรือนคลังนั้นทั้งหมดชื่อว่าคุ้มไม่ได้ พึงตรวจดูเรือนคลังนั้นแล้วซ่อมแซม ในฤดูหนาวพึงปิดประตูและหน้าต่างให้ดีเพราะว่าจีวรย่อมตกหนาวเพราะความหนาวในฤดูร้อนประตูและหน้าต่างควรเปิดเพื่อให้ลมเข้าในระหว่างในระหว่างด้วยว่าเมื่อทำอย่างนั้นชื่อรู้จักเรือนคลังที่คุ้มได้และคุ้มไม่ได้ ก็เจ้าหน้าที่ทั้งสามนี้มีเจ้าหน้าที่รับจีวรเป็นต้นต้องรู้จักวัดของตนบรรดาเจ้าหน้าที่ทั้งสามนั้นผ้าทุกชนิดที่ชนทั้งหลายถวายว่ากาลจีวรก็ดีว่าอากาลจีวรก็ดีว่าอเจกจีวรก็ดีว่าวสิกสาติกาก็ดีว่าผ้านิสีธนะก็ดีว่าผ้าปูลาดก็ดี ว่าผ้าเช็ดหน้าก็ดี อันเจ้าหน้าที่รับจีวรไม่ควรรับปนรวมเป็นกองเดียวกันพึงรับจัดได้เป็นแผนกแผนกแล้วบอกอย่างนั้นแล มอบแก่เจ้าหน้าที่เก็บจีวรเจ้าหน้าที่เก็บจีวรเล่าเมื่อจะมอบแก่เจ้าหน้าที่ผู้รักษาเรือนคลัง พึงบอกมอบหมายว่านี่กาลจีวรละนี่ผ้าเช็ดหน้าฝ่ายเจ้าหน้าที่ผู้รักษาเรือนคลังพึงทำเครื่องหมายเก็บไว้เป็นแผนกแผนกอย่างนั้นเหมือนกัน ภายหลังเมื่อสงฆ์สั่งว่า จงนำกาลจีวรมาพึงถวายเฉพาะกาลจีวรละเมื่อสงฆ์สั่งว่าจงนำผ้าเช็ดหน้ามา พึงถวายเฉพาะผ้าเช็ดหน้าเท่านั้น เจ้าหน้าที่รับจีวรพระผู้มีพระภาคทรงอนุญาตแล้วเจ้าหน้าที่เก็บจีวรทรงอนุญาตแล้วเจ้าหน้าที่ผู้รักษาเรือนคลังก็ทรงอนุญาตแล้วเพื่อความเป็นผู้มากๆหามิได้เพื่อความไม่สันโดษหามิได้โดยที่แท้ทรงอนุญาตเพื่ออนุเคราะห์สงฆ์ด้วยประการฉนี้ก็ถ้าว่าภิกษุทั้งหลายจะพึงถือเอาจีวรที่ทายกนำมาแล้วนำมาแล้วแบ่งกันไซ เธอทั้งหลายจะไม่ทราบจีวรที่ทายกนำมาแล้วไม่พึงทราบจีวรที่ทายกยังมิได้นำมา ไม่พึงทราบจีวรที่ตนให้แล้วไม่พึงทราบจีวรที่ตนยังไม่ได้ให้ ไม่พึงทราบจีวรที่ตนได้แล้วไม่พึงทราบจีวรที่ภิกษุยังไม่ได้